สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับครูคิวเนาะก็คือก็คือก็คือตรงกับวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะพี่น้องเนาะยี่สิบสี่กรกฎาคม คือยี่สิบสี่เดือนเจ็ดเป็นมื้อที่เข้าพรรษาพอดีพี่น้องเนาะสำหรับอ่าชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็จะได้ไปเข้าพรรษาครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อทำบุญตักบาตรพี่น้อง แล้วก็พอดีครูคิวก็เลยอยากถือโอกาสนี้เนาะมาดีลูก อยากถือโอกาสนี้เนาะมาสรุป เกี่ยวกับอ่าลูกกูต้องจับได้ตกเลย <laughs> มาสรุปเกี่ยวกับอ่า ทุนเนาะหรือว่างบประมาณใน การที่ครูคิวได้รวบรวมจากผู้ใหญ่ใจบุญจากศรัทธาเนาะอยู่ทั่วทุกสารทิศเลยแหละพี่น้อง อยู่ประเทศใดก็มีศรัทธาเข้ามาในการวาดภาพอยู่ใน พระวิหารหรือว่าอยู่ในโบสถ์ อยู่ วัดบ้านน้ำยาวเมืองพร้าวดงแขวงบ่อแก้วซึ่งเป็นวัดของครูคิวเองนะพี่น้องเนาะก็คือ ทางด้านในของพระวิหารหันถือวาดภาพ ไปเบิดแล้วพี่น้องเนาะก็คือเป็นภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติเนาะเกี่ยวกับ ศาสตร์ต่างๆของพระพุทธเจ้า แล้วก็เพดานก็ได้วาดไปแล้วดังที่เห็นที่ครูคิวเคยพรีวิวมาเนาะเป็นเป็นเซตเป็นเซตมานะพี่น้อง แล้วก็เสาก็เช่นเดียวกันถือว่าทางในหันถือวาดลวดลายระบายสีแล้วเบิดแล้วทางนอกก็เช่นเดียวกันทางหน้าพระวิหารก็ถือวาดไปแล้ว ทางเพดานทางนอกก็วาดไปแล้วแล้วก็สีหน้าทางนอกก็ถือว่าวาดแล้วเบิดแล้ว ก็พวกเราเริ่มวาดตั้งแต่พุ่นล่ะพี่น้องตั้งแต่กุมภาเนาะจนมาฮอดท้าย มิถุนายนนี่เนาะว่าผ่านเวลาไปสีเกือบห้าเดือน แล้วก็ครูคิวก็ได้มาสรุปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะคือครูคิวเอารายละเอียดทั้งหมดมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังแต่ว่าสำหรับรายชื่อผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าศรัทธาที่ได้ร่วมเป็นศรัทธา ตั้งแต่มื้อทำอิฐจนมาฮอดมื้อสุดท้ายหั่นครูคิวจะบ่ได้เว้าอยู่ในคลิปนี้เนาะเพราะว่ามันจะยาวเกินไป ครูคิวได้เว้าอยู่ในหลายๆคลิปที่ผ่านมาแล้วนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือครูคิวอยากมาบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็คือเป็นศรัทธาจาก ทั่วทุกสารทิศหัน เงินที่นำเขามาวาดภาพอยู่ในพระวิหาร หลังดังกล่าวนี่มีทั้งหมดอยู่ร้อย กับ ใช่พี่น้องเห็นบ่ ร้อยแปดล้านกับสี่แสนกีบพี่น้อง ร้อยแปดล้านกับสี่แสนกีบโอ้ฮอดร้อยปลายกว่าล้านพี่น้อง คันตีเป็นเงินบาทไทยก็ตกอยู่ที่ สามแสนกว่าเนาะ สามแสนสองแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท หรือว่าเป็นเงินดอลลาร์ก็ตกอยู่ประมาณ หมื่นกว่าพี่น้อง ประมาณ หมื่นกับ หมื่นกับแปด หมื่นกับแปดร้อยเนาะประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นกับแปดร้อยดอลลาร์ ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่คือทั้งหมดทั้งมวล อ่า คือครูคิวได้สรุปมาเนาะมื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษาและและมื้อนี้นี่เองที่เป็นมื้อสันวันดีก็คือชาวบ้านน้ำยาวของพวกเราได้เฮ็ดการสะเริ่มฉลองหูภาพหมายความว่าหูภาพที่พวกเราแต้มก็คือประดิษฐานไว้ที่โบสถ์ เพื่อเป็นของทานเนาะเพื่อเป็นอ่า อนุสรณ์สถานประดิษฐ์ไว้ที่วัดเนาะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลหั่นนะแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ชาวบ้านน้ำยาวได้เฮ็ด กันเนาะได้ได้เฮ็ดกันได้ไปสะเริ่มฉลองก็บ่ก็บ่ได้ใหญ่โตหยังเนาะพี่น้องหลังจากที่ตักบาตรนำแล้วเขาไปทานไปหยังแล้วก็จะมีการอ่ากล่าวสะเริ่มฉลองว่าพวกเขาได้แต้มหูวัดแล้วเด้อฝากไว้เป็นอ่าอนุสรณ์ประดิษฐ์ไว้ที่วัดจังซี่นะพี่น้องคือครูคิวก็ได้เป็นตัวแทนนะพี่น้องเนาะครูคิวขออนุญาตเป็นตัวแทนให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย คือครูคิวก็ได้ร่วมเนาะร่วมโมทนาทานนำหมายความว่าครูคิวหั่นเป็นตัวแทนให้กับพ่อแม่พี่น้องโอ้สุผู้สุคนคือเอาเงินเล็กๆน้อยๆที่ครูคิวหาได้จาก YouTube ก็คือเป็นบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ได้ร่วมกันให้กำลังจิตกำลังใจร่วมกันเบิ่งให้พี่น้องเนาะคือครูคิวก็ได้เอารายได้จากตรงนั้นจำนวนอยู่หนึ่งล้านกีบเนาะไปมอบให้ทางอาจารย์วัดเพิ่นก็ได้แปลงต้นแปลงหยังแล้วก็บวกกับศรัทธาอยู่แถวๆไกลๆนี่เนาะคนใดที่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธารูปภาพเพิ่นก็ไปโปะไปโฮมนำก็ถือว่าไปเป็น <laughs> ก็ถือว่าเอาไป กล่าวเอาไปมอบให้เป็นของวัดของสงฆ์แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ครูคิวก็ขอบุญขอบารมีดังกล่าวนี่จง อ่าแผ่พายยายหอดบรรดาพ่อแม่พี่น้องโอ้สุขสุขคนเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะได้บุญได้บารมีหลายๆเนาะ อ่าชื่อใดไขมานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาเอาเป็นว่า ที่ว่าจบหรือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดล้านสี่แสนกีบ ครูคิวก็รู้สึกภาคภูมิใจหลายที่ได้ ระดมที่ได้เป็นสะพานเนาะเพื่อช่วยพัฒนาบ้านเกิดถึงว่ามันจะบ่ได้หลายแต่ก็ แต่ก็ ภูมิใจเนาะแล้วก็พร้อมกับทีมงานของครูคิวเนาะทีมงานฮักบ้านเกิดกับพวกเขาก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจหลายที่ได้เฮ็ดในสิ่งนี้ลงไป เอาเป็นว่าพบกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคอ่ะลูกสบายดีนะ <laughs> เฮ้ย สบายดีพี่น้อง